แล้วก็เมื่อวานอยู่ดีคุณ Trump ก็ออกมา พูดเลยนะครับว่าเดี๋ยวขึ้นตำแหน่งปุ๊บจะขึ้นภาษีแคนาดาและเม็กซิโก 25% นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีพูดหลักๆก็คือจีน 60% แล้วก็เป็น
อืม
Universal แบบทั่วโลกเนี่ย 10%
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้ pinpoint ไปถึงแคนาดากับเม็กซิโกขนาดนั้น แต่รอบนี้ก็ออกมาชัดเจนนะครับบอกว่าเดี๋ยวขึ้นตำแหน่งปุ๊บจะขึ้นภาษีแคนาดากับเม็กซิโกเลยเนี่ย 25% นะครับซึ่ง2คนเนี้ยคือก็ติดกับ US นั่นแหละแล้วก็มีการค้ากับ
ใช่
US ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เอาภาพมาให้ดูนะครับว่าตัวส่งออกเนี่ยไปให้สหรัฐเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับก็ ภาพทางด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่า แคนาดาเนี่ย 60% เนี่ยส่งออกให้ US นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกพลังงานด้วยนะครับพวกน้ำมันก๊าซธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับส่วนเม็กซิโกก็มีส่งออกไปให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเม็กซิโกดังๆก็จะมีเขาก็จะมีสุราตัวเตกิล่านะ
อืม อา
ก็อาจจะทำให้ราคาแพงขึ้นนะครับ
<chuckles>
แล้วก็เขาก็ผลิตหลายๆอย่างด้วยนะครับตรงนี้ก็ส่งออกไปให้ US เยอะมากอยู่เหมือนกันนะครับ 76% ก็ น่าจะกระทบเยอะพอสมควรแต่ผมว่าเขาทำแบบนี้ถ้าขึ้นจริงนะ มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับเพราะว่าสหรัฐก็พึ่งการนำเข้าพลังงานจากแคนาดาเนี่ยถ้าดูจากน้ำมันดิบเนี่ยก็วันละ4ล้านบาร์เรลต่อวันเยอะนะครับก็
อืม
ทั้งโลกเนี่ยใช้วันละแค่ประมาณสัก100ล้าน100กว่าล้านบาร์เรลนะครับอันนี้4ล้านแล้วก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับอย่างข่าวเวลาซาอุคัดกำลังการผลิต1ล้านบาร์เรลนี่ก็เฮกันใหญ่แล้วนะอันนี้ขึ้นภาษี
อืม
25% บน4ล้านบาร์เรลเนี่ยน้ำมันมันจะแพงขึ้นขนาดไหนนะครับ
อาจจะสอดคล้องกับที่ ประมาณเหมือนบังคับว่าในประเทศต้องผลิตเยอะขึ้นหรือเปล่าเข้ากับ ธีมที่เขาพยายามที่จะผลักดันเรื่องฟอสซิลใน US อยู่แล้วว่าให้ผู้ผลิตเนี่ยผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ส่วนเม็กซิโกก็มีส่งน้ำมันให้
อืม
1.2ล้านบาร์เรลนะครับรวมๆก็
เยอะอยู่นะ
5.2 ล้านนะครับก็ผมว่ามีนัยยะกับตลาดน้ำมันเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวพูดถึงอีกทีนึงแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคิดว่าทางคุณ
อืม
Trump เนี่ยน่าจะใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองนะฮะอาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีหรอกเพราะว่าถ้าเขาขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็เจ็บด้วยนะครับในเมื่อถ้าเกิดเขาบอกว่า
ใช่ อืม
American First เนี่ยเขาต้องการที่จะรักษาผลประโยชน์ตัวเองด้วยเนี่ย ขึ้นไปเลยผมว่าก็อาจจะดูห่ามนิดนึงนะครับ
เพราะมันน้ำมันนี่มัน <coughs> พื้นฐานเลยนะถ้าขึ้นอย่างงี้ก็ <coughs> เงินเฟ้อมาแน่นอน
ใช่ครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่คุณ Trump เขาร้องขอทางแคนาดาก็คือจะให้จัดการเรื่องของ ตัวของยาเสพติดตัว Fentanyl นะครับแล้วก็ทางเม็กซิโกก็ด้วยนะครับแต่เม็กซิโกก็จะเน้นไปเรื่องของให้คุณเนี่ยคุมเรื่อง
อืม
Immigrant ผิดกฎหมายที่เข้ามาในประเทศเขานะครับก็เป็นเครื่องมือในการต่อรองแล้วก็คงต้องติดตามกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ แต่เราก็เริ่มเห็นข่าวเหมือนกันนะว่ามีคนแบบพวกเม็กซิโกอะไรอย่างงี้เริ่มกลับบ้านพวกที่ผิดกฎหมายนี่เขาก็กลัวเหมือนกันนะว่า Trump จะจัดการรุนแรงนี้ก็เห็นเริ่มมีข่าวที่ว่ากลับบ้านกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ครับ
ส่วนค่าการกลั่นเนี่ยผมมองว่าข่าวนี้จะเป็นบวกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสหรัฐต้องนำเข้า
อืม
น้ำมันแพงขนาดนั้นเนี่ย utilization rate ผมว่ามันตกแน่ๆเพราะว่ากลั่นแล้วมันไม่ค่อยได้กำไรนะครับนำเข้ามา
อืม
แพงกว่าคนอื่น 25% ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ตลาด แรง โรงกลั่นเนี่ยมันผลิตน้อยลง output น้อยลงเนี่ยมันก็จะทำให้ supply รวมๆของน้ำมันกลั่นเนี่ยลดลงนะครับก็จะเป็นบวกกับค่าการกลั่นนะครับซึ่งเมื่อวานหลังจากข่าวออกก็บวกอ่อนๆนะครับขึ้นมา 2.5% อยู่ที่ 6.23 เหรียญนะครับแต่เนี้ยก็ สำคัญก็คือปีหน้าถ้าเกิดเขาทำจริงเนี่ยถึงจะมีผลกระทบต่อ Fundamental นะแต่ในเชิง
อืม
Sentiment เนี่ยตลาดคง Price in อะไรไปไม่ได้มากนะครับตอนนี้ก็คงต้องรอปีหน้านั่นแหละว่าเขาจะขึ้นจริงไหมนะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็สำหรับใครที่ดูหุ้นโรงกลั่นถ้าอยากจะเล่นเพียวโรงกลั่นเนี่ยณตอนนี้ trading ก็คงดู SPRC เป็นหลักนะครับค่าการกลั่นไตรมาส
อืม
3 ก็ค่อนข้างต่ำไตรมาส 4 ฟื้นขึ้นมาชัดเจนก็แกว่งแถวๆ 5-7 เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย Q on Q ก็น่าจะดีขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับสำหรับใกล้ๆค่าเฉลี่ย 10 ปีย้อนหลังแล้วก็ ถ้าเกิดอย่างที่บอกไปคุณ Trump เขาขึ้นภาษีจริงเนี่ยผมว่าโรงกลั่นนี่น่าสนใจเลยนะครับมาด้วยพื้นฐานเลยนะครับถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณ Trump เขาขึ้นภาษีเนี่ยผมว่าจะไม่ดีกับราคาน้ำมันดิบนะเพราะว่าราคาน้ำมันดิบมันก็จะไปทางอื่นแทนแล้วก็มา flood supply ในโลกแทนนะครับ
อืม
ก็แนะนำเป็นถือนะครับสั้นๆสำหรับ SPRC ตอนนี้แต่ Trading ได้ไหม Trading ตาม Sentiment แล้วก็ตามข่าวได้ครับ
อืม เป็นตัวเดียวที่ในกลุ่มโรงกลั่นที่เรายังเรียกว่ายังพอโอเคอยู่นะครับตัวอื่นก็อาจจะยัง sentiment โดยรวมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่